คดีครบองค์คณะและต่อเนื่อง ครั้งที่หนึ่งประจำปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ณ โรงแรมอวานีขอนแก่นโฮเทลแอนด์คอนเวนชั่นเซ็นเตอร์จังหวัดขอนแก่นเป็นวันที่สามนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะได้รับเกียรติจากท่านสุพงศ์ศรีพงกุลผู้พิพากษาหัวหน้าคณะในศาลอุทธรณ์ประจำสำนักประธานศาลฎีกา ให้เกียรติบรรยายในหัวข้อ การเตรียมพร้อมเพื่อรองรับการนิเทศงานคดีครบองค์คณะและต่อเนื่อง ขอเรียนเชิญท่านวิทยากรค่ะ
สวัสดีครับ ขออนุญาตใช้เสียงหล่อๆของโฆษกศาลยุติธรรมนะครับ ประกาศ ประกาศ ภาพของทุกทุกท่านที่ได้ร่วมกิจกรรมในสามวันนี้ จะถูกขึ้นภาพหัวข่าวในสื่อสารเช้าวันจันทร์โปรดติดตาม สมุดนัดความกลางที่เราอยากเห็นในอนาคต ที่มีข้อมูลครบถ้วนที่สุดนั้น ท่านคิดว่าเราต้องมีข้อมูลอะไรที่เป็นสาระสำคัญอยู่ในสมุดนัดความกลางครับ เอาเลขคดีมันต้องมีอยู่แล้วใช่ไหมครับ เลขคดีมันต้องมีอยู่แล้ว พอพอเราพูดถึงเลขคดีเราบอกว่าต้องมีชื่อ ชื่อผู้ชื่อทนายโจทก์ต้องมีใช่ไหมครับ ชื่อทนายโอ้โหวันนี้เก่งมากเลยอะชื่อทนายจำเลยต้องมี เออแล้วชื่ออัยการมีไหมครับ แล้วถ้าเกิดว่า
เอ่อ เว้าถึงกิจกรรมเมื่อวานนะครับ ที่อยู่ในห้องเอ่อห้องย่อยนะครับอ่าตอนเช้านะครับ ตอนเช้า ก็มีการเอ่อทำกิจกรรมคิดคำนวณนะครับเฮาบ่เป็นงานคลังเฮาก็คิดคำนวณได้นะครับ อ่า การการนัดคดีนะครับจากการพิเศษในแต่ละสัปดาห์นะครับ ในวันจันทร์นะครับ ก็ ในแต่ละศาลมีปริมาณคดีบ่เท่ากันนะครับ จังศาลกาฬสินธุ์ของผมเนี่ยคดีก็ก็ก็หลายนิดนึงนะครับ นิดนึงนะครับ อ่าในการคำนวณนะครับ อ่าก็เอาจากรายงานความประจำวันนะครับของ
ผมเห็นชอบนะที่ที่บอกว่า ถ้าทนายเขาฟ้องมาล็อตยี่สิบ ห้าสิบหกสิบ เราประสานเขาก่อน ว่าให้เลขคดีเขาไปให้เขาช่วยเติมเลขคดีเติมอะไรให้เราเต็ม เพราะมาถึงนั้นเราก็จะน้อยลงนะครับ ผมก็อยากทราบว่า ในคดีอาญานะถ้าเป็นแขวงหรือเป็นอะไรเนี่ย เราเคยขอปกติอัยการจะฟ้องแบบแขวงมาเนี่ย เราเคยขอตำรวจก่อนไหมว่า ข้อความ ที่ตำรวจจะส่งให้อัยการเนี่ย เราขอก่อนได้ไหมเพื่อเจ้าหน้าที่เราจะได้มาพิมพ์ในช่วงที่ว่างก็เหมือนกับทนายเมื่อกี้พอเข้ามาปุ๊บเราเสร็จพอดีเขายื่นฟ้องปุ๊บ คำฟ้องคดีแขวงเราก็เสร็จพอดีเพราะก่อนหน้านั้นหลายสิบปีเคยมีศาลเขาทำอย่างนี้ครับ
ค่ะต่อเลย
ต่อ
ตอบตอบในส่วนของศาลกาฬสินธุ์ก่อนนะครับ ในศาลกาฬสินธุ์ก็ตอนนี้ก็ยังยังบ่บ่ได้ติดต่อประสานงานในเรื่องของกับกับตำรวจก่อนนะครับ อาจจะส่งในในมือในในมือที่ยื่นฟ้อง แต่ว่าบางศาลอาจจะอาจจะมีการติดต่อแล้วแต่ว่า
ติดต่อทาง
ในในการคดีผัดฟ้องฝากขังเฮาเฮาผ่านอีเมลนะครับ นัดที่สองนัดที่สามนัดที่สี่นัดที่ห้าที่หกที่เจ็ดครับ เพราะว่านัดแรก นัดแรกเฮาผ่าน ผ่านอาจจะแฟกซ์หรืออ่าทางไลน์ทางอย่างนี้ครับผมแต่ว่าในในส่วนฟ้อง
ค่ะ
ในส่วนฟ้องยังยังยังบ่มีครับผม แต่ว่าในศาลอื่นอาจจะมี
แต่ว่ามีศาลอื่นมีค่ะก็คือติดติดต่อประสานงานทางกับ สำนักงานอัยการค่ะว่า วันพรุ่งสมมุติว่าพรุ่งนี้จะมีฟ้องเนี่ยค่ะก็เขาจะพิมพ์คำฟ้องกันไว้อยู่แล้วค่ะในส่วนของอัยการค่ะเราก็จะขอให้เขาส่งเมลมาให้ ในส่วนของคำฟ้องลงสารบบ
แต่ ขอขอขอ
ก็ขอเสริมนิดนึงนะคะ ในศาลจังหวัดศรีสะเกษนี่จะมีเป็นศาลจังหวัดที่ไม่มีแขวงนะคะ ทีนี้การส่งฟ้องคดีอาญาจะเยอะ แต่ว่าของเราก็ใช้วิธีว่ามีเอ่อมี เอ็ม โอ ยู ระหว่างอัยการกับศาลนะคะ ในการตกลงว่าในการส่งฟ้องก่อนล่วงหน้า เพื่อจะเอ่อเอาคำฟ้องให้ทางผู้ศาลเนี่ยดูแล้วก็เขียนคำพิพากษาก่อนล่วงหน้านะคะ อันนี้อันนี้คือเป็นข้อตกลงระหว่างศาลกับอัยการนะคะค่ะขอบคุณค่ะ
ขอขออนุญาตนิดนึงครับ ทางทางกระผมแล้วก็ศาลจังหวัดกาฬสินธุ์ครับก็จะน้อมน้อมรับคำ คำปัญหาแล้วก็ขัดข้อขัดข้องของท่านอธิบดีนะครับ ไปไปเสนอแนะแนวทางให้หัวหน้าส่วน แล้วก็ท่านผอ.สุดท้ายก็ท่านหัวหน้าศาลให้ให้ได้รับทราบปัญหาข้อขัดข้องนี้ครับผม ครับผมขอบคุณครับ
กลุ่มเราก็มีข้อเสนอแนะเพียง